ตัวนี้เป็น NST นะครับ ยี่ห้อ BIOLIGHT รุ่น F80 ตัวนี้ ตรวจได้ทั้งเด็กเดี่ยวเด็กแฝดนะครับตัวนี้เป็นตัวที่ตัวนี้ทำตัววัดความดันได้ด้วย เปิดเครื่อง ตัวนี้หน้าจอจะค่อนข้างใหญ่นะครับปิดเปิด พับได้นะครับทำงานง่าย ตัวนี้มี2รุ่นนะครับมีเป็น Kinox กับ touch screen แต่รุ่นที่เราจะนำเสนอเนี่ยเป็น Kinox ครับแต่ในฟังก์ชันเดียวกันเนี่ยสามารถเลือกเป็น touch screen จากโรงงานได้ อันนี้ก็ได้โหมด ของโหมด main นะครับโหมดหลัก เราจะเจออะไรบ้าง อันนี้เจอตัวปรับขนาดหน้าจอเนี่ยครับ ปรับรูปแบบของจอครับนี่ รูปแบบของจอนี่ อันนี้ตั้ง alarm นะครับ alarm ก็คือ alarm เด็กคนที่หนึ่งหรือเด็กคนที่สองในกรณีเด็กแฝดนะครับตอนนี้ เด็กคนที่หนึ่ง ตัวนี้สามารถ ตั้งเป็นเด็กแฝดได้นะครับเมื่อกี้185ตั้งกลับไป ที่180แต่ถ้าเป็น option ที่เป็น touch นะครับจะแตะแตะแตะอย่างนี้ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นรุ่นที่มันเป็น Kinox แต่ถ้าเป็น touch ก็จะมี Kinox มาอยู่แล้ว อันนี้เป็นรูปแบบ toggle รูปแบบที่การจะไปตั้ง อันนี้ setup พวกงานพิมเตอร์พวกงานพิมพ์ ขนาด speed 1หรือ2นี่ System Up ก็พวก เสียงเตือนความสว่างพวกนี้ต่างๆวันที่ทำมอนิเตอร์หรือเปล่า หรือ demo ส่วนใหญ่ก็ทำมอนิเตอร์ครับ อันนี้เป็นส่วนของ password ของงานช่าง NST BIOLIGHT BLT นะครับ F80